เป็นประจำทุกเช้าที่พระครูปราการวรศาสน์ เจ้าคณะตำบลเมืองแหง และผู้อำนวยการโรงเรียนเวียงแหงปริยัติศึกษา ต้องเดินจ่ายตลาดซื้อผักสดและเนื้อสัตว์ เพื่อใช้ในการปรุงอาหารเพลสำหรับเลี้ยงดูสามเณรจำนวน 208 รูป เนื่องจากงบประมาณอุดหนุนและเงินบริจาคไม่เพียงพอ ต่อการจัดจ้างบุคคลภายนอก หรือซื้ออาหารสำเร็จรูปมาเลี้ยงสามเณรทั้งหมดได้ หลังจากจ่ายตลาด พระครูปราการวรศาสน์จะใช้เวลาเพื่อเตรียมการเรียนการสอนของสามเณรในช่วงเช้า และหลังจากว่างเว้นจากการสอนแล้ว จะช่วยเจ้าหน้าที่ในโรงเรียนในการจัดเตรียมอาหารสำหรับฉันเพลของสามเณร ซึ่งเมนูอาหารเพลทางโรงเรียนจะปรับเปลี่ยนไปทุกๆวันตามวัตถุดิบที่มี ซึ่งเมนูในวันนี้คือข้าวหมูแดง โดยโรงเรียนเวียงแหงปริยัติศึกษา นักเรียนส่วนใหญ่เป็นลูกหลานแรงงานข้ามชาติ ที่ตามครอบครัวเข้ามาทำงานในประเทศไทย และนอกจากอาหารแล้ว โรงเรียนเวียงแหงปริยัติศึกษา ยังต้องจัดหาหนังสือ สมุด อุปกรณ์การเรียน ผ้าไตรจีวร ถุงย่าม ทุนการศึกษา และค่าเดินทางให้กับสามเณรด้วย